สวัสดีค่ะ ออกัส Tharinee Songkiatthana Legend Chapter ค่ะ จากห้องสูท Auris ค่ะ บริการของห้องสูท Auris นะคะ เป็น tailor ค่ะ ก็คือเป็นร้านรับตัดสูทนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้แค่ตัดสูทนะคะ ยังตัดชุดยูนิฟอร์ม ชุดเดรสอีกด้วยค่ะ จริงๆ เปิดบริการมาประมาณ 1 ปีค่ะ เพียงแต่ว่าเราเป็นแบรนด์ลูกของ Peninsula Tailor ค่ะ ซึ่งเปิดมามากกว่า 40 ปีแล้วค่ะ เป็นร้านที่เกี่ยวกับการตัดสูทโดยเฉพาะค่ะ หลายๆคนค่ะที่ทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยในการที่เราจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยเรายังต้องมีการวางแผนการทำธุรกิจใช่ไหมคะ ในสำหรับการตัดสูทก็เช่นเดียวกันค่ะ เราควรจะต้องมีการวาง pattern ที่เหมาะกับรูปร่างของแต่ละคนค่ะ อันนี้คือหัวใจของการตัดสูทเลยค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าการที่จะใส่สูทตัวหนึ่งเนี่ยใครใส่แบบเดียวกันก็ได้ แต่ละคนมีรูปร่างที่แตกต่างกัน อาจจะมีจุดที่สามารถเสริมบุคลิกให้ดีขึ้นได้ ทางร้านของเราจะเป็นคนดูแลเรื่องนี้ค่ะ ที่เคยเจอมานะคะ ก็จะมีนักธุรกิจค่ะที่ต้องการจะตัดสูทค่ะ เราก็จะต้องถามว่าปกติเนี่ยเขาจะใส่สูทสำหรับการนั่งประชุม หรือการยืน speech แล้วใน pattern ของเสื้อผ้าก็จะต้องแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการนั่งประชุมเนี่ยก็ควรจะเป็นสูทประเภทหนึ่งที่ใส่แล้วนั่งสบาย แต่นั่งแล้วก็ยังดูสง่างาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต้องแบบ on stage ยืน speech ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ก็ควรจะเป็นสูทอีกประเภทหนึ่งที่ทำให้การยืนพูดของเขาเนี่ยคนสายตาของคนเนี่ยจะจับจ้องไปที่เขาได้มากขึ้น แล้วก็สามารถดึงความสนใจของคนในห้องได้มากขึ้นค่ะ ในทุกๆการดำเนินชีวิตของเราค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบชีวิตมันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ในทุกๆวิกฤตมันย่อมมีโอกาส แต่เราอะค่ะ เราเลือกที่จะมองหาโอกาส หรือว่าเราเลือกที่จะโฟกัสอยู่แค่วิกฤตมากกว่า แล้วก็คนที่สำคัญนะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม BNI ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะ Legend Chapter นะคะ ออกัสได้เข้ามาใน Legend Chapter เนี่ยมันทำให้ออกัสได้มองหาโอกาสมากขึ้น ได้เห็นความเป็นไปได้ในธุรกิจมากขึ้น ได้มีระเบียบทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้น ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ Legend ทุกๆ คนนะคะ